ดูห้องน้ำนะครับ
ไวไฟไม่มีเหรอ มีผ่านไวไฟไหม
นี่สุดยอดห้องน้ำ โอ้โห ผมว่าสาวๆต้องชอบ
โอ้โหเชี่ย
ผมว่าสาวๆต้องชอบ เป็นทางเดินออกไปนะฮะ แล้วแบบมัน open air มากเลย open air มากเลย โอ้โห นี่ครับ จากมุมขวานะไปเรื่อยๆนี่เป็นปูนดิบนะฮะ โอ้โห ข้างบนมีอะไรไหม ไม่มี ผมว่าสาวๆต้องชอบ บรรยากาศแบบนี้ นี่เราก็เดินขึ้นไปชวับ ชวับชวับแบบนี้ ก็เป็นแนวความคิดของการทำโรงแรมที่สวยงาม นี่ฮะ ส่วนของห้องน้ำนะครับ ส่วนของห้องน้ำ นี่เราจะเข้าไป ที่ห้องนอน เราจะปิดหน้าต่างไว้ก่อน นี่ ห้องนี้ก็จะโรงแรมก็จะเป็นทางที่เราเข้ามานะครับ เราสังเกตเห็นว่าบนเพดานจะไม่มีไฟเลย จะมีไฟเฉพาะตามจุดต่างๆ อย่างนี้ โรงแรมอวตาร ตู้แช่ แล้วก็ นี่ครับ มีรองเท้าแตะให้ มีชุด ผมนอนกับอาจารย์อัตพลครับวันนี้ นี่คือห้อง นี่คือส่วนของโถง มีทีวีให้ แล้วก็จะมีตรงนี้ฮะ อันนี้เขาไม่ได้แถมนะฮะ คนนี้ไม่ได้แถม อันนี้มาด้วยกัน
อันนี้เป็นเตียงของผมครับ
อันนี้เป็นเตียงของอาจารย์ตะพลนะครับ และตรงส่วนตรงนี้ก็ที่อาจารย์ตะพลนอนตรงเนี้ย แล้วผมก็จะต้องนอนตรงนี้ นี่คือโรงแรมครับระดับ5ดาว ไม่ใช่ ห้องนอนอยู่ตรงนี้ฮะ ก็จะเป็น นี่เลย นี่เป็นเตียงนอนเตียงคู่ มีพัดลมเพดานให้ เป็นส่วนของระเบียงนะครับ นี่ก็จะเป็น air condition ห้องนี้ห้ามสูบบุหรี่ รู้ไว้ใช่ว่า นะ นี่ก็จะพาไปดูข้างนอกสิ นี่ออกจะไปก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรประตูออกนอกชานอันนี้เปิดมาแล้วนะครับ นี่ ว้าว นี่ดูบรรยากาศครับ โอ้โห ดีนะ ดีมากเลย ตรงนี้เป็นกระจก เห็นอาจารย์ตะพลครับ อาจารย์ตะพลครับ นะ จะเป็นในส่วนของข้างนอกนะครับ ระเบียงทางด้านนอก โอ้ อากาศดี บรรยากาศดีมาก ครับ นี่ก็เป็นประตูปิดนะ ข้างในก็จะเป็นแอร์ในส่วนของแอร์ ถ้าเราปิดแบบนี้ใช่ไหม วับ วับ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ข้างในห้องนะแล้วก็นั่งสองคน หันออกไปหน้าภูเขา เห็นไหมบรรยากาศดี เรียกว่าอากาศดี โอเค นะครับขอบคุณครับ